สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผม Daddy Vape นะครับ Channel ที่จะมาแกะและรีวิว vaporizer นะฮะ และอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ vaporizer ทุกชนิดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกับตัว Mix นะฮะ ขอจาก Aspire แล้วก็ Design by Sunbox นะฮะ เนี่ยแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ มาแกะกันเลยดีกว่าครับผม หลังจากเราแกะแพ็กเกจออกมาแล้วนะฮะ รูปร่างหน้าตาแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเขียนว่า Aspire Mixx เห็นไหมฮะ Design by Sunbox นะครับ นี่แล้วก็จะบอกว่าข้างใน เป็นสีอะไร Quicksilver อันนี้ผมได้สีเทามาด้านหลังเขาก็จะบอกนะครับผมว่ามีอะไรมาให้บ้างนะฮะก็จะเป็นตัว mod มาให้ แล้วก็จะบอกว่าใส่ถ่านขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มี ใบ manual มาให้ครับ เก็บให้พ้นมือเด็ก แล้วก็จะมีคำเตือนต่างๆนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ที่ผลิต แล้วก็เป็น IG Facebook ให้ไปกดติดตามกันนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น Made in China โอเคแล้วก็จะบอกว่าอายุ 18 บวก 21 บวก แล้วก็มีให้ตัว QR code ให้เช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ด้านล่างก็จะเป็นบอกสีและ QR code เรามาเปิดกันเลยดีกว่า โอ้ เป็นไงฮะ แพ็กเกจก็สวยมากเป็นปั๊มเคทองมาด้วย กล่องก็มี texture ดีเลยนะฮะ กล่องก็สวยมาก เรามาเปิดกันเลย อ๋อ แพ็กเกจก็ทำมาดีมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ก็จะเป็น อะไรเอ่ย น่าจะเป็นใบ manual นั่นใช่ใบ manual ก็จะมีใบ manual บอก เห็นไหมฮะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ประมาณนี้นะครับนี่ อะแดปเตอร์ขั้ว510อะไรเงี้ยแบตเตอรี่ มีสกรูตรงนี้มาให้เป็นเอาไว้เปลี่ยน มันสามารถใส่ถ่านได้2ขนาดนะฮะตัวนี้ ใส่ 18650 แล้วก็18350 ได้2ขนาด อันนี้ก็ช่องแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ นี่แล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ก็ไปอ่านเอานะฮะ นี่เขาก็จะบอกวิธีถอดเห็นไหม ถอดใส่ ไอตัว tube นะฮะ tube ถ่านมันจะมี 18650 แล้วก็จะมี tube เล็กมาให้ด้วย ก็จะใส่ 18350 วิธีถอดวิธีใส่วิธีเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนถ่านอะไรเงี้ยฮะ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปนี่ Design by Sunbox นะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่คือตัว พระเอกของเรา เอามันออกมาก่อน อย่างนี้น่าจะง่าย <laughs> นี่ เป็นสี Quick Silver ที่ผมได้มานะฮะ ปุ่มเขาโอเคอยู่ แน่นดี กดตึบดี เขาก็จะมี tube มาให้นี่เอาไว้ใส่ ถ่าน 18350 ก็ถ่าน 18350 ก็ประมาณ ขนาดนี้ นี่ ใส่ 18350 ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ้ถ่านตัวเล็กเนี่ยส่วนมากผมใช้ 18650 มากกว่า ใช้พวก โซนี่อะไรพวกนี้นี่ อะไรอย่างนี้ นี่ ถนัดใส่ถ่าน ผมชอบใส่ถ่านใหญ่มากกว่า แล้วก็ในกล่องก็จะมี ตัว สกรูของไอ้ตัวนี้นี่ เนี่ยตัวเสาเนี่ยสมมติถ้าเราเปลี่ยนใส่ tube ตัวเล็กเนี่ย เราก็ต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกนี่ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ยกไอ้ตัวนี้ขึ้น แล้วเราก็หมุนเนี่ยหมุน tube มันออกมา มันจะหมุนมันจะมีเกลียวหมุนเราก็หมุน tube หมุน tube เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ แล้วก็หมุนใช่ไหม แล้วก็เอาเสาเนี่ยเก็บไอ้เสาสกรูสองตัวเนี้ยแล้วก็เอาสองอันเนี้ย ใส่เข้าไปแทนแล้วก็เอาตัวเนี้ยครอบ แล้วเอานี้ใส่เข้าไปแทนมันก็จะเหลือตัวแค่นี้ เหลือตัวแค่นี้เองเนี่ย เทียบกับมือผมนี่ เล็กนิดเดียวเอง เทียบกับ ตัวนี้ก็ได้ นี่ แค่นี้มันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็อะตอมก็จะประมาณขนาดนี้ ประมาณอย่างนี้ ประมาณนี้อ่าฮะ อ่ะ แล้วเรามาดู ลูกเล่นมันดีกว่ามามีแค่นี้ในกล่องไม่มีอะไรแล้วมีให้มาแค่นี้เลย โอเค เอา tube เก็บ ใช้ตัวนี้ เห็นไหม นี่ก็เป็นที่ใส่ถ่าน จะเขียนว่า Mix สำหรับตัว body นะครับ ตัว mod นะฮะ วัสดุนะครับเป็น ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ส่วนตัวนี้เป็น stainless steel อลูมิเนียมมันก็แข็งแรงทนทานอยู่ ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมจะชอบแบบ ที่เป็น zinc alloy มากกว่า อลูมิเนียมนี่มันเป็นรอยง่าย นี่จะเขียนว่า Design by Sunbox งานก็ทำมาดีนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเลย ขั้วแข็งครับ ไม่น่าจะจมง่าย มันเป็นสปริงดี สปริงแข็งอยู่ฮะ ไม่น่าจะกบจมง่ายตัวนี้ ไหนพอนีมือนี้ฮะ โอเค เรามาลองใส่ถ่านกันดีกว่า อันนี้ เราใส่ถ่านแล้วก็เปิดออกมา เนี่ยถ้าเราหมุนแน่นไปเนี่ย เราหมุนแน่นตรงเนี้ย เราสามารถใช้เหรียญได้นะ ใช้เหรียญเปิด เนี่ยใช้เหรียญ5เปิด เหรียญ5เปิด ก็หมุนฝามันออกมา เนี่ย ข้างในมีขั้วบอกชัดเจนนะฮะ นี่ก็มีลบ ข้างล่างเป็นบวก เรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่า โอเค นี่ใส่ละ หน้าจอก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ปรับเพิ่มทีละ1วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมลืม ถ้าใส่ถ่านแล้วใช่ไหม ถ้าใส่ถ่านแล้วเดี๋ยวดูน้ำหนักมันกัน อันนี้ยังไม่รวมอะตอมนะฮะ ลองดูน้ำหนักตัวเครื่อง อันนี้ใส่ถ่านแล้วนะครับ หนักเท่าไหร่ ถือว่าไม่หนักนะฮะ ถือว่าเบาอยู่ มันแค่191กรัมอ่ะ เดี๋ยวลองถอดถ่านออก เหลือ142ยังไม่รวมอะตอม โอเค ถ้าใส่ทูบเล็กนี่น่าจะเบาลงกว่านี้อีกนิดนึง ใส่ถ่านเข้าไป โอเค นี่ใส่ถ่านแล้วหน้าจอก็จะติด เรามาดูฟังก์ชันของตัวเครื่องกันนะครับ กด 5 ครั้งเพื่อเปิด เปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า Aspire นี่นะฮะ แล้วกด 5 ครั้ง สมมุติเราจะปิดเครื่องเรากด 5 ครั้ง ถ้ากดการกด 5 ครั้งเนี่ย ปกติถ้าเป็น mod ตัวอื่นหรือ pod ตัวอื่นเนี่ย มันจะดับ มันจะปิดใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้ไม่นะฮะ ของตัวนี้เนี่ย เวลากด 5 ครั้ง มันจะล็อก เราจะกดอะไรไม่ได้เลย คือเหมือนมันล็อก แต่ถ้าเราจะปิดเครื่องเนี่ย มันล็อกเนี่ย เรากด 5 ครั้งแล้วเราจะปิดเครื่อง เรากดค้างที่ปุ่ม vape นะฮะ มันเครื่องมันถึงจะดับนะครับ มันจะขึ้น System Off แล้วเราลองมาเปิดกันใหม่ 4 5 ปึ๊บ โอเค นี่ขึ้นมาแล้วนะฮะ สมมติเมื่อกี้ ลองเมื่อกี้ สมมุติเราจะล็อกทั้งหมดเลย กด 5 ครั้ง เห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วกดอะไรไม่ได้เลย มันจะล็อก แต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะดับ เราจะปลดล็อกมันอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เราจะปลดล็อกมันกด 5 ครั้ง มันจะกลับมาใช้ได้ปกติ ปรับวัตต์ แล้วมาดูปุ่มลบ ปุ่มลองดูปุ่มลบกับปุ่มบวกพร้อมกันนะฮะ ก็จะฟลิปหน้าจอนะครับ กลับไปอีกข้างหนึ่งกดปึ๊บ มา โอเค ก็จะฟลิปกลับมา หน้าจอจะบอกว่ามีอะไรบ้าง มี บาร์ของถ่านนะฮะว่าจำนวนถ่านเหลือเท่าไหร่ ข้างบนก็จะบอกโอห์ม ตรงกลางก็จะบอก ค่าโวลต์ แล้วก็ข้างล่างก็จะบอกค่าแอมป์ ตรงนี้ก็จะบอกค่าวัตต์ ส่วนโหมด มีโหมดอะไรบ้างนะฮะ ลองดูปุ่ม นี้ นี่ปุ่มบวก กับปุ่ม vape พร้อมกัน จะเป็นปรับโวลต์ เล่นใน โหมด voltage ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเล่นอยู่ได้อยู่ที่ตั้งแต่ 0.5 โวลต์ถึง 8.4 นี่ 8.4 แล้วก็ round robin ส่วน เรากดบวกกับ vape อีก ก็จะเป็นโหมด bypass เห็นไหมครับ จะมีตัว B ขึ้นมา แล้วกดอีกครั้ง ก็จะกลับเป็นโหมดวัตต์เหมือนเดิม วัตต์ปรับได้ทีขึ้นทีละจุดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างเนี่ย มันจะขึ้นทีละ1แล้วก็ไปสุดที่ 60 กดค้างเป็น round robin นะครับ กลับมาเหมือนเดิม ปรับวัตต์ก็เร็วอยู่นะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถรับค่าโอห์มได้ตั้งแต่ 0.1 ตั้งแต่ 0.1 จนถึง ในคู่มือเขาบอกไว้นะฮะว่า รับค่าโอห์มได้ตั้งแต่ 0.1 จนถึง 3.5 โอห์ม แล้วก็กด vape ได้สูงสุด 10 วิ แล้วก็ความสูงความกว้างอะไรเงี้ยฮะความสูงของตัวเครื่องก็ 86.5 มิลแล้วก็ ความกว้างนี่ก็ 48 ความหนาก็ 24 มิล ประมาณนี้ครับ แล้วมีอะไรอีกไหม หมดแล้วนะมั้งฟังก์ชันให้ลองกดตรงนี้กดปุ่ม vape 3 ครั้ง กดปุ่ม vape 3 ครั้งหน้าจอดับ แต่ยัง vape ได้นะ หน้าจอดับแต่ยัง vape ได้อยู่ เนี่ยกด 3 ครั้งกดปุ่ม vape 3 ครั้งหน้าจอดับแต่ vape ได้ ถ้าเราจะเปิดหน้าจอขึ้นมาเหมือน screen saver ฮะ มันพักหน้าจอแต่ยังใช้ได้แล้วกด 3 ครั้ง เปิดหน้าจอขึ้นมาส่วนปุ่มลบกับปุ่ม vape กดค้างไว้จะเป็นล็อกวัต แต่ vape ยังใช้ได้นะครับมันล็อกแค่ ปรับวัตต์เฉยๆ แนะนำให้ ถ้าเก็บใส่กระเป๋าเลยฮะแนะนำให้ปิดเครื่องมันเลยก็ได้ฮะ เผื่อมันไปโดนไปอะไรเดี๋ยวคอยมันจะไหม้เอา ก็คือถ้าไม่อยากปิดเครื่องก็กด 5 ครั้งที่เนี่ยคือให้มันขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกทั้งหมดเลย กดปุ่ม vape 5 ครั้ง เอาทีก็ปิดเครื่องมันเลยก็ได้ นะกด 5 อันนี้ก็พอเท่าไหร่ใช่ไหม เมื่อกี้เราล็อกวัตต์อยู่เรากด 5 ครั้งล็อกทั้งหมดพอกลับจากปลดจากล็อกทั้งหมดมามันก็ยัง ล็อกวัตต์อยู่เราก็ปลด ประมาณนี้ฮะ ส่วนตัว ตรงนี้ผมวัดดูแล้วนะครับมันใส่ อะตอม 22 มิล 24 มิลมันใส่ไม่ได้ 24 มิลมันใส่แล้วมัน ติด ต้องใส่อะตอม 22 มิลอย่างอันนี้ 22 มิล ลองดู เนี่ยอย่างอันนี้ 22 มิล 22 มิลจะใส่ได้ ถ้า 24 มิลอาจจะต้องเปลี่ยนทูบน่าจะใส่ได้ ถ้าใช้อะตอม 24 มิล น่าจะต้องเปลี่ยนทูบเป็นตัวนี้นี่ใส่ 18350น่าจะใช่ต้องใส่ทูบตัวเล็ก ถึงจะใส่อะตอม 24 มิลได้น่าจะ 24 25 มิลน่าใส่ได้นะทูบตัวเล็ก อยากรู้ว่ามันใส่ได้จริงไหมมาลองกันดีกว่า อ่ะครับตอนนี้นะฮะ เราก็เปลี่ยนทูบเรียบร้อยแล้ว ลองเอาถ่าน 8350 มาใส่เอาบวกลง แล้วก็ปิดฝา ปึ๊บมาเครื่องติดมาเลยตอนนี้แบตผมไม่ได้ชาร์จเพราะไม่ค่อยได้ใช้ฮะไอ้ถ่านไอ้ตัวเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เล็กนิดเดียวเอง แค่นี้เหลือแค่นี้พอเปลี่ยนทูบแล้วนี่ เหลือแค่นี้เลย มาลองมาเทียบกับ Power 2 ครึ่งหนึ่งอะฮะ ครึ่งเดียวเลย นี่ถ้าดู อันนี้ใส่ได้อะตอมน่าจะใส่ได้ทุกขนาดแล้วล่ะ พอหลังจากเราเปลี่ยนทูบไปแล้วนะฮะ หลังจากเราเปลี่ยนทูบไปแล้ว คราวนี้ใส่ได้น่าจะใส่ได้ทุกขนาดแล้วเดี๋ยวผมลองใส่ตัวโปรไฟล์ดู โปรไฟล์เห็นไหม จิ๋วเลย อันเล็กนิดเดียว นี่ เล็กมาก เดี๋ยวลองมีน้ำยาไหมเนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำยาก่อนเดี๋ยวลอง vape ดู เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เรามาลอง vape ดู ถ่านก็ไม่มี มีก้อนเดียวด้วยนะ ไอ้18350เนี่ย เอาสัก 40 46ก็ได้ แตะมาแตะมาเนี่ยนะ ใช่ไหม จ่ายไฟไวอยู่นะฮะ แตะมาแตะมาเลย ไม่ได้ละ <laughs> โอเค ประมาณนี้เล็กดีนะครับ ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนกลับมาเป็นใช้ทูบยาวแล้วนะฮะ นี่ แล้วตัวนี้ก็ลองใส่อะตอม 24 มิล สรุปว่าใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะชิดมากเลยอะนะฮะ มันจะชิดมากเลย อันนี้เป็นอะตอมของMTL นะฮะ ของ Amid คือ 24 มิล คือมันจะค่อนข้างชิด มากเลย แต่ว่าตอนที่เราไขตัวนี้เข้าไป ตอนแรกที่ผมบอกใส่ไม่ได้เนี่ย เพราะว่าผมไขตัวเนี้ย มันเบี้ยว ต้องดูให้มันตรงๆ พอเราขยับให้มันตรงแล้วไขแน่นปุ๊บ เราจะใส่ 24 มิลได้ เป็นแบบแท้งปกติแบบแท้งตรงๆแบบปกติอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็น bubble ใส่ไม่ได้แน่นอน มันติดตัว bubble แต่ว่า ถ้าใส่ 22 มิลนะผมว่ามันจะ พอดีกว่า 22 23 ประมาณเนี้ย อันนี้มันจะแน่นมากเลยเวลาเราหมุน มันจะแบบ โดนตรงนี้หน่อย แต่อย่างถ้าใส่ 22 เป็นตัว Berserker ตัวนี้ มันจะ ใส่ง่าย ใส่ง่ายเลย เนี่ย ผมว่ามันสวยกว่าใส่พวก 22 มิล 23 มิลอะไรพวกเนี้ยฮะ มันสวยกว่า มันจะดูพอดีกว่า เดี๋ยวผมลอง vape ดูนะครับ ไฟมาดีมากเลยฮะ ไฟนิ่งมากเลยครับ ลองฟังเสียงฮะ ไฟมาไวมากเลยครับ แตะมาแตะมาเลย นี่ผมเวฟที่ 14.8 วัตต์นะฮะ เป็น 0.73 โอห์ม เป็น MTL ฮะตัวนี้ นี่ขนาดนะ ใส่ทูบยาวขนาดประมาณนี้ เนี่ย เทียบกับเพาดู พอๆกัน แต่ถ้าคนชอบเล็กๆก็ใส่แบบทูบตัวสั้นก็ได้นะฮะ มันก็จะใส่อะตอมได้ 24 ใส่บับเบิลใส่อะไรพวกนี้ได้หมดเลย ใส่ใหญ่กว่านั้นได้ แต่ว่าน่าจะได้ประมาณสัก ไม่เกินสัก 20 เนี่ยมันถึงขอบเนี่ย มันจะใส่ได้ประมาณถึงนี่แหละ ก่อนถึงไอ้ฝาถ่านตัวเนี้ย มันน่าจะได้ประมาณสัก 26 มิลประมาณนี้ ผมกะว่าประมาณนั้นนะ ด้วยวัสดุอะไรมัน สรุปนะครับสำหรับเจ้า mod Aspire Mixx ตัวนี้นะฮะ สรุปนะครับสำหรับเจ้า mod Aspire Mixx ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ด้วยรูปร่างแบบดีไซน์ของเขาด้วยฮะ และด้วยตัววัสดุด้วย เป็นอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลส แต่ตัวอลูมิเนียมเนี่ยผม อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรอยง่ายฮะ และเรื่องระบบจ่ายไฟผมว่ามันนิ่งดีนะครับ มันจ่ายไฟโอเคอยู่ และด้วยขนาดเนี่ยผมว่ามันไม่ใหญ่เกินไปมันกำลังดี เหมาะมือแล้วก็น้ำหนักก็กำลังดีฮะ ส่วนสีเนี่ยเขามีให้เลือกหลายสีอยู่นะครับ รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเขาจะทำที่มันเป็นแบบไม้ด้วยนะ เป็นแบบไม้เป็นแบบลายแบบ texture อะไรพวกนี้ฮะ เป็นลายไม้สวยอยู่ฮะ แล้วก็มี tube เปลี่ยนด้วยนะ ผมไปเห็นในหน้าเว็บเขาจะมี tube หลายแบบเลย ให้เปลี่ยนแบบเป็นลายอะไรเงี้ยฮะ แล้วตอนนี้นะฮะ mod ที่ลักษณะเป็นแบบ side by side เนี่ยกำลังฮิตเลย เห็นมีแบรนด์ใหม่ๆหลังๆเนี่ยออกมา ทำเป็นลักษณะแบบเนี้ย หลายแบรนด์ แล้วก็มันมีลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นแบบเราถอดเปลี่ยน tube ได้เป็น tube เล็กหรือว่าเปลี่ยนลายของ tube ได้มันแต่งได้ฮะ แล้วก็ ลูกเล่นมันก็ เล่นง่ายฮะ มีแค่แบบบายพาส มีเป็นแบบปรับโวลต์แล้วก็เป็นโหมดวัตต์แค่นี้ เล่นง่าย แล้วไฟยิงไฟก็ดีด้วยฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองเนาะได้ทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะเผื่อเวลาแบบมีคลิปใหม่ๆนะครับเราจะได้รู้กันแล้วก็ได้รีบเข้ามาดูกันนะครับผมถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ